ถามหน่อยตอนตอนเราถือโล่อะเราสามารถยิงทะลุโล่ได้ถูกปะ
ได้
เวลาเราเล็งเล็งเป้าใต้โล่อะ
ใช่
เออต้องยิงขาไปพี่เห็นมันทำกันอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าผมถือโล่แล้วผมเล็งอะ
ใช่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 
มันยิงทะลุโล่แค่แค่ว่าเป้าโล่มันอย่างนี้เฉยบังเราเฉย
ยิงหัวก็ได้นะยิงหัวก็ได้
เมาเมาเมาใครเอาใครเอาแม็กเสิร์ฟมา
เห็นช็อตเห็นช็อตกูยิงหัวปะตัวตีโล่อะ
มาเอามา
เฮ้ยเขาดักอยู่ต้นสนเต็มเลยนะ
พี่ต้องนั่งนอนเก็บโล่
เริ่มกินข้าวได้เอาแล้วนะ
เอาแล้วเหรอ
เออ
เออเหรอ
โอ้ยเหี้ยมันยิงกูแต่กูยังไม่พร้อมเลยเวน
รีบจังวะอีเด็กเวร
แม่ยิงกูเกือบโดนเกือบ
เฮ้ยเขายิงเขายิงเขาเริ่มแล้ว
ขวายิงมาแล้วยังไม่เอาเลยไม่เหรอ
เอาแล้วพี่เอาแล้ว
เฮ้ยเอ้ยข้างหน้ามีอย่าออกขวานะ
ขวามีนะขวามีนะเต็มเลยนะ
ไอ้นิ้วไอ้ตัดใส่ใส่ไม่ได้
อ๋อมันแม็กมงแล้วใช่ไหมใช่พี่
ซ้ายหนึ่ง
สวย
ซ้ายมีซ้ายมีเห็นไหม
ซ้ายมี
แถบไปแถบไปแถบไปใครมีรถเดินไปใครมีรถนำไปอุ้ยไอ้เจ๊ยิงพวกเฮ้ยโทษโทษใครวะเดียวเท่านั้นเพื่อนกูไอ้เหี้ยโคตรแม่นเลย
มีโลกมันไม่มีโลกกันหลังเหรอไอ้สัตว์เออ
เฮ้ยอย่าขึ้นมาข้างบน
ตายตัวตายตัวนึง
โดนเพื่อนยิงตาย
อุ้ยไอ้เหี้ยหลุดแมป
ตาหนึ่งพี่ตาหนึ่งขวาตาหนึ่ง
เก็บไปหนึ่งตรงบันได
เฮ้ยในป่าในป่าในป่าไอ้เหี้ยมันเนียนในป่า
ตายหนึ่ง
พี่บัสใส่มาพี่บัสใส่มาพี่บัสใส่มาพี่บัส
ถอยอยู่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 
เข้า
โคตรมันเลย
ไอ้เหี้ยไม่
สัตว์เลย
ตายตายตาย
ไปไปบอล
ระวังระวังหลังหลังหลัง
แตกแล้วพี่โดนนเรศวรยิง
เฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บใครอยู่กับกูวะ
โอ้ยเฮียโลแตกไป
บาสนอนนเรศวรยิงพี่ยาวๆเลยอ่ะไอ้ทางไกลๆเลย
ตายหนึ่ง
ระวังนเรศวรพี่
โอ้ยโหในสวนว่ะ
ไม่แล้วกูทำไงได้วะไอสัตว์ต่อยแม่งเฮียไอสัตว์ลูกปืนหมดเย็ดแม่ต่อยแม่งไอ้
เอ้าพวกเราตายหมดเหรอ
ทะเลสวนป้อมยาม
โหลพี่เราเราเราตายหมดเหรอโห
มันเริ่มยิงตั้งแต่ยังไม่พร้อมเลยเฮีย
โดนตั้งแต่ยังไม่คนยังไม่ได้เดินเข้าไปเลยเมื่อกี้
ผมไปตัวเดียวเองอ่ะอดเลยอดมันเลย
คือว่า
ที่มัน
คือพิมพ์เริ่มปุ๊บปืนจ่อหัวแล้วอ่ะ
เลยอ่ะพิมพ์
เขายิงมาเลยอ่ะ
คือพิมพ์ปุ๊บกระสุนเข้าหัวกูแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
ไปรอซ้อนอะไรตอนแรกก็เลื่อนเหลือครึ่งเดียวครึ่งเดียวแล้ว
มันมันมันจริงจริงจริงๆเราเราเล่นแบบนี้กันบ่อยๆก็ได้นะ
ใช่
บ่อยก็ไม่ได้กระสุนไม่มี
บ่อยก็ไม่ได้จน
แบบอาทิตย์ละสองครั้งอะไรเงี้ย
ก็ได้
ผมว่าเล่นกับชาโดมันเล่นกับ อาร์ วี จี เว้ย
อยากลองไก่เนี้ยไอ้ลิศแก๊งตำรวจอ่ะที่ว่าแม่งฝีมือ
สามวันไม่ทันที่ไหนสามวันไม่ทันต้องเป็นอาทิตย์อ่ะ ไม่ก็โหวตอ่ะตั้งโหวตเอา ใครพร้อมก็กดโหวตกดโหวต
หมด หมด
หมดยังครับหมดยัง
หมดหมดแล้วครับ
เหล็กหมดยัง
ผมปิวมาเกิดไหนไม่รู้อ่ะ ผมปิวอ่ะผมปิวปิวมาเกิดไหนก็ไม่รู้
พี่ อยู่บนฟ้าว่ะพี่
มันติดผมได้ไง
ถ้าเกิดมีคนบัฟเราเราอัดคลิปไว้ก็ได้นะ
ไม่มีอ่ะส่วนมากไม่ค่อยมี
อันนี้พวกนอกคอกอยู่
อ่าได้ดิได้ดิเราสองคนนี้มันดื้อนักนะ
ย้อยเว้ย
โอ้ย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  เหลอเหลอ
ไม่ผมออกเข้าใหม่นะผมไปศพผมกระเด็นอยู่บนยอดเขาอ่ะ
เป็นไอ้เหี้ยอย่างก็เป็นเหมือนเดิมกูกระเด็นมาตายอยู่เนี่ยในวงแดงเนี่ย
พี่พี่ผมตายอยู่ตรงทางไปเหมืองอ่ะ
ทางไปเมืองเหรอ
ใช่ครับ
พี่อยู่วงแดงอ่ะไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิ
ไม่
กระเด็นอย่างไกล
ว่า
ใคร
ผมติดอยู่บนฟ้าเนี่ย
หมดแล้ว
ใครที่กระเด็นรบกวนถ่ายรูปลงดิสหน่อยครับเดี๋ยวไปรับ
ขอถ่ายรูปคู่หน่อยดิ
ถ่ายรูปลงดิสไหมใครตายกระเด็น
ใน ในในไหนก็ไปละพาอุ้มอุ้มเลยพี่ความเร็วกูหกสิบไหนก็ไปละอุ้มกูหน่อย
มึงอยู่ไหน
กดแมปด้วยบอล
นอนข้างหน้า
กด แมปด้วย
ตายข้างหน้า
กดแซดอะ
ตรงไหนวะ
ข้างหน้าเลยพี่นอนตายหน้าคนเดียวคนเนี้ย กูสนใจพี่เหลือคนเดียวแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยไม่ไปมา
ไม่เป็นไหนวะ
อ๋อก็
ย้อย
แป๊บรอพี่หายเมาก่อน
เห็นเปล่า
อันนึงเราจะเราจะนอนเองแม่งอยู่เลย
พี่พี่เราหมดกันยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาหน้ากากดิ
ไอ้ก๊อฟไป พายนี่ไปลงวงแดงหน่อย
อยู่ข้างหน้าผมหลบให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ หลบให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ
รถรถจอดไว้ข้างนอกนะพี่
คนไหนวะ โมโมโมตื่นยังอ่ะ
ฮะดิดอยู่อ่ะตื่น
อ้าวทำไมอ่ะ
พี่ไปถอดหมวกเลยเอาวะ
ถอดแล้ว
ดีพี่เถอะอยู่นี่นี่พี่ข้างหลัง
ไม่เป็นไรเธอไอ้ก๊อฟก็ได้
รถเรายังอยู่ข้างบน
อ๋อเธอเอารถบินมาใช่ไหม
มันอยู่ทำความ
กดจีได้ยัง
กดไปแล้ว
เด็กเชี่ยจริง
หมอมาชุบยัง
ไม่มาครับ
ๆไปเลยจบละ บอกเขาขอบคุณมากสนุกมาก
อืม
จีจี
เฮียยิงมาหากูอีกไอสัตว์
มาด้วยนะครับ
ฮะ
เอ้มาช็อตสุดท้ายเลยครับ
ผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงใครเลย
กดได้ปะ
ผมเปล่าผมเปล่าผมไม่ยิงใครเลย
ไม่ได้ครับ
เวลาเวลานับเท่าไหร่แล้ว
ไว้เจอกันใหม่ฮะสนุกมากเลย
ห้าเหรอ
ยี่ห้ายี่ห้า
ห้า
มันจะมีให้กดอีกไหมอะ
มาร์กอะมันน่าจะมีนะ
เดี๋ยวพี่รอบ้านเลยแล้วกันแม่งเกิดไกลวะ
ถ้าไม่มีผมจะได้ออกเข้าใหม่
ยังตายอยู่
โดนน้องโดนน้องตัวเองยิงตายคือเราเราไม่โดนน้องตัวเองยิงตาย
ลองออกเข้าใหม่ดูบอลลองเข้าใหม่
เสียใจว่ะ
กดเกิดได้ไหม
ตายอีกรอบแล้วอ่ะ
ใช่เหรอกดเกิดได้ปะ
ยังยัง
ไปแล้วไปแล้วไป
ตายอยู่ตรงไหน
อยู่หน้าหน้าแหละ
สวัสดีน้องทิซซี่
หน้าเดี๋ยว
สวัสดีน้องทิซซี่ก็สวัสดีน้องทิซซี่
ไม่ต้องดีเรารอกดจีเลย
เดี๋ยวพี่รออยู่หน้าบ้านนะ
หรือว่าไม่มีรถ
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
โอเคได้นี่ไปส่งแดง
ค่ะ
โอเค
ไหนวะน่า
น้องมันชื่ออะไร ที เอส
ว่า
ที เอส ทิซซี่ทิสทิส
ถ้าถ่ายอยู่ในตีป่ะ
โดนอะไรยิงวะ
โดนลูกทองอ่ะ
กูโดนอะไรสวน
มันออกเข้าใหม่ก็ได้ถ้ามันไม่ขึ้น
เฮ้ยพี่พี่พี่ถามเลยชาโดนี่แม็กไอไอแม็กเติมอ่ะมันตายแล้วหายเปล่า
อ้าว
แก๊งเขาใช้ใช้ใช้กันทุกทุกคนเลยนะ
ฮะ
เอาเอาดิ
ไอเอ็มสี่เท่าไหร่ลูกทองโคตรโอพีเลย
โดนตี้ถ่ายรูปเปล่า
เอ็มสี่ก็ดีอ่ะแต่กูว่าเล่นลูกซองดีกว่า
ไปต่อวะ
เออลูกทองบักบักหายหมดเลยอ่ะเกิน
บอกแล้วบอกแล้วว่าทำ
เอเอเคกูสองร้อยหายเลย
เออมัน
ไปค่ะ
มาหากูนี่
อีกอีกตาไหมหรือว่าพอก่อน
ถ้าชายอยู่ในตี้ปะวะ
ขอโทษขอโทษ
พี่ครับพี่
ถ้าถ่ายอยู่ในตี้ปะ
โอ้ย โดน
อยู่ครับอยู่ครับเฮ้ยใช่อยู่ครับอยู่ครับ
ไม่เห็นตัวเลยวะ
ผมผมผมหลุดผมหลุดเด้งออกมาที่ถ่ายไปให้ดู
แต่ทีมเขาไม่แน่น
นั่นแหละอยู่ที่คุณหลุดออกมาแล้วนะ
อ้าว
โอ้แต่งตัวคือแบบ
ผมกำลังนั่งแท็กซี่ไปหาพี่ใหม่ครับ
หลังแลบไหมหมอ
อ้าวอันนี้คือเกิดแล้วใช่ปะ
ใช่ครับเกิดเกิดเรียบร้อยแล้วครับ
แต่งตัวคือแบบหลังแลบไหมหมอ
เกิด
ครับผม
อ่ะไอ้ส้นตีนมึงอะ
อุ้ย
พี่ใหม่
ไปบ้านพี่ใหม่
เอาไปพี่ลองแล้วพี่ลองด้วยเฮ้ย
กลับไปดูเพื่อนหน่อยไปไอ้ก๊อฟ
จะเล่นจะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อเวลาเหลือแล้วเนี่ย
กลับไปดูเพื่อนหน่อยไป
ไม่ยิงแล้วไม่ยิง
เจอยู่ไหนอะ
เหลือใคร
ไม่มีแล้วพอแล้วพอ
ที่เข้าห้องน้ำแป๊บเข้าน้ำแป๊บเดี๋ยวมา
เจอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหน้าอยู่บนเขาเนี่ย
เห็นศพกูปะ
พี่อยู่ไหนอะ
ไม่มึงเห็นศพกูปะกูอยู่ข้างหน้าทางเข้าอะ
วิ่งแบบแบบ
เดินลงมาก็เห็นศพอยู่เลยศพนอนอยู่ละ
ไม่
ไม่ถ้ามึงไม่ถ้าถ้ามึงไม่มีรถถ้ามึงไม่มีรถกลับจะได้กลับไหม
พี่อยู่ตรงกองเลือดปะ
เออมึงเห็นมึงเห็นข้างหน้าที่เขายืนยืนกันเวลาตรงถนนแหละกลางถนนเลย
อ่าอ๋อเห็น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 อันนี้พี่อันนี้พี่ยังไม่เกิดเลยโดนอะไรเนี่ย
มันไม่เกิดมันไม่เกิดกูเลยดิสออกมา
อ๋อ
ไม่เหลือใส่ใส่เกาะโคตรถึกเลยเมื่อกี้โล่มดันออกมาสามตัวหลงไม่ได้ก็ได้แต่ถือสอง
พอถึงแต่ก่อนถึงไหมเพิ่มขึ้นเยอะช่วยได้เยอะเลยแหละ